ห้าสิ่งคนที่มีความคิดสายแข็งเขาจะคิดกัน ตอนที่สอง หนึ่งพวกเขาจะรู้จักตัวเองดี เขาจะรู้ว่าวันนี้ธรรมชาติของตัวเองคืออะไร วันนี้จุดแข็งของเขาคืออะไร และมุ่งมั่นพัฒนาจุดแข็งนั้นให้ดีที่สุด สอง เขาจะทำงานพัฒนากับตัวเอง พัฒนาภายในตัวเอง ให้รู้ตัว ให้ตื่นอยู่ตลอดเวลา รู้ทันความคิด รู้ทันคำพูด และรู้ทันการลงมือทำของพวกเขาเอง สาม พวกเขาจะไม่พยายามพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ กลุ่มคนที่มันไม่ใช่ เขาจะรู้ว่าที่ที่ไหน กลุ่มคนไหนเหมาะสำหรับเขา สี่ พวกเขามีความสามารถในการปฏิเสธและพูดคำว่าไม่ และจะไม่รู้สึกผิดกับการพูดสิ่งนั้น ห้า เมื่อเขาพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงแล้วเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาต่อไป นี่คือ ห้า อย่างของคนที่มีความคิดสายแข็งตอนที่สอง ใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ เดี๋ยวกดไลค์และกดติดตามครูแนนและห้องเรียนความสุขไปพร้อมๆกันนะคะ